ชุมทางดาวทอง
สนับสนุนโดยบริษัท TQM Insurance Broker จำกัด ผลิตภัณฑ์ตาแม่ครัวตาฉลากทองและตาแม่ครัวฉลากทอง ยาบรรเทาอาการปวดเมื่อยชนิดแคปซูลจัดจำหน่ายโดยห้างหุ้นส่วนจำกัดห้างขายยาห้องยาเภสัชตราโบแดง Nature Gift Black Coffee L'Oreal Revitalift กระจกเคมีภัณฑ์ AGC บริษัท SSK Publishing จำกัด บริษัทลิขสิทธิ์เพลงไทยจำกัด
คนที่ 8 ของรอบนี้อาร์ฟครับ
สนับสนุนโดยน้ำส้มสายชูกลั่น 5% แป้งทอดกรอบซอสปรุงรสตาฉลากเหลืองซอสปรุงรสฉลากเขียวและน้ำจิ้มไก่ตราฉลากทอง
เอาละคราวที่แล้วคณะกรรมการติชมว่ายังไง
มีแผ่วบ้างครับผม
มีแผ่วแล้วมีจริงไหม
มีจริงครับผม
มันทำไมถึงแผ่วล่ะ
ก็ตื่นเต้นครับผม
มาเอาเพลงอะไรมาประกวด
อเวจีใจครับผม
ในอาร์ฟภรันยูนักทำนาอเวจีใจของอาร์ฟรออยู่แล้วไปโดนสะกดกัน
ช้ำใจเสียบ้างก็ดีเหมือนกัน ที่ตัวเรานั้นมันไม่จำไม่จำไม่จำอยากไปรักเขาทั้งที่เรานั้นคนต้อยต่ำเป็นชาวนาหน้าตากรานดำจึงช้ำไม่มีความหมาย เขาเรียงเคียงคู่สู่การวิวาห์ หมดทางไขว่คว้า เอาเขามาแนบใจแนบกายผู้หญิงสวยๆคนร่ำรวยเข้ามาก้าวกายคนจนจนดิ้นรนให้ตายอย่าหมายว่าจะมีหวัง ยืนมองเรือนหอ เขา อยู่ภายในพอเขาดับไฟหัวใจแทบคลั่ง ให้วิว อุรา น้ำตารินหลังต้องรีบหันหลัง เดินหนี ยิ่งมองเห็นภาพยิ่งพาทุกข์ใจ แทบทนไม่ไหว รอหัวใจช้ำจนสิ้นดี เขาคงสุขสันต์รอเป็นวันส่งตัวเขานี่ยามเขาเพลินสุขาวดี เป็นอเวจีของ เรา
หันไปดูคณะลูกขำผม
อยากรู้เลยอ่ะ
3 คะแนนเท่านั้น4 คะแนนเท่านั้น
ทำไมให้4
ให้เพราะอะไร
ก็คิดว่าไม่มีที่ติอะไรเลยนะคะเพราะว่าเท่าที่ฟังออกนะเหมือนเพียงแค่ที่เดียวเองอะ
อ้าวแล้วพวกที่ไม่ให้ล่ะ
ร้องไปแบบเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วปุ๋ยอะ
ของปุ๋ยน่าจะหันมาทางนี้บ้าง
ไม่เกี่ยวเลย
ล้อเล่นล้อเล่นเหมือนน้องปิ่นพูดเมื่อสักครู่คิดเหมือนกันค่ะ
หันมาดูความจริงจากคณะกรรมการคุณพ่อครับ
โอ้โหสำเนียงเสียงพลังเสียงของหนูโอเคเลยนะลูกนะแต่ว่า มันมีพลิกนิดๆนะลูกนะแต่เรื่องเสียงเรื่องพลังเสียงเรื่องกำลังใกล้เคียงยอดรักมากเลยโดยรวมแล้วขอให้
โชคดี
เนื้อเสียงดีครับแต่ก็ยังมีเพี้ยนโดยเฉพาะเวลาเราเอื้อนเลื่อนหอเนี่ยไปละแต่ก็ไม่น่าเกลียดนะฮะมีอนาคตครับ
ขอบคุณครับ
พี่แซคครับ
อาร์ฟก็มีเนื้อเสียงดีนะครับแล้วก็พลังเสียงล้นเหลือเลยนะครับผมแล้วก็เรื่องอารมณ์เพลงนะครับผมดูเรียบๆเกินไปบางท่อนนะครับหมดแรงไขว่คว้ามันอาจจะแผ่วๆบางๆนิดนึงนะครับผมเป็นกำลังใจให้ครับเชียบ
นะพี่โอ่ง
ค่ะฟังเพลินๆนะคะร้องสบายๆแต่ว่าจะติดตรงท่อน ยืนมองเรือนเหาะอันนี้สำลักน้ำลายเสียงมันจะหายไปแล้วมันมีการพลิกอยู่ในท่อนนี้นะคะยิ่งตอนเขาดับไฟหัวใจแทบคลั่งนี่ก็แบบ มีเพี้ยนเลยแหละมีเพี้ยนในท่อนเลยนะคะแต่ว่าวันนี้ถือว่าร้องแบบว่าสบายๆเอาใจช่วยค่ะ
ขอบคุณครับ
ติดต่อเขาได้ไง
ติดต่อได้ทาง Facebook นะครับผมภรันยูนักทำนาภาษาอังกฤษครับผมแล้วก็เบอร์โทรศัพท์ 086 094 5883 ครับ
เดี๋ยวเราจะให้ท่านผู้ชมไปพบกับข้อมูลของเรื่องการทำประกัน ซึ่งมีอยู่หลายสิบบริษัทในประเทศไทย ถ้าไปติดต่อบริษัทเองจะได้ข้อมูลเพียงด้านเดียว วันนี้เรารวมเอาทั้งหมดมา แล้วให้บริษัท TQM Insurance Broker จำกัดเป็นผู้แนะนำครับ ชุมทางห่วงใยท่านผู้ชมครับ ช่วงนี้ก็จะเป็นเรื่องแห่งความรู้และโดยเฉพาะอย่างยิ่งสุภาพสตรีหรือคุณผู้หญิงครับ วันนี้ได้รับเกียรติจากดร.นภัสนา พันธิพา ท่านประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท TQM Insurance Broker จำกัดสวัสดีครับ
ค่ะ
ขออนุญาตเรียกพี่ตุ๊กครับพี่ตุ๊กครับ ผู้หญิงสมัยนี้ชอบไปไหนมาไหนคนเดียวขับรถคนเดียวไปช้อปปิ้งคนเดียวไปหาเพื่อนไปเที่ยว แต่ก็สิ่งที่กลัวที่สุดก็คือการเดินทางนะครับ
ค่ะ ต้องบอกว่า TQM เองนะคะ เราก็ทำวิจัยมาว่า เอ๊ะ เวลาผู้หญิงเวลาเกิดแบบอุบัติเหตุจากบนท้องถนนหรือจากรถเนี่ย มีอะไรบ้างที่ผู้หญิงกังวลใจว่าถ้าเกิดแล้วเนี่ยจะทำยังไง
ครับเช่น
นะ หน้าตาเรา
อุบัติเหตุ รถชนตูมรถเฉี่ยวเขามาชนเราเอาความจริงเลย บางคนทำศัลยกรรมก็เสียหายเลย
ค่ะ
ความสวยงามอาจจะไม่เหมือนเดิม
ค่ะ
หรือบางคนไม่ได้ศัลยกรรม แต่อุบัติเหตุไปทำให้เกิดรอยแผลเป็นบนใบหน้า
ค่ะ ประกันก็จะคุ้มครองการรักษาพยาบาลให้
แผลหาย
ให้แผลหายนะคะ แต่ว่าทาง TQM ได้มีกรมธรรม์ฉบับนี้ร่วมขึ้นมากับบริษัทเมืองไทยประกันภัยนะคะ ก็พี่แป้งของเรานะคะ ซึ่งท่านก็เป็นผู้หญิงยุคใหม่นะคะสำหรับประกัน Motor for Lady นะคะก็เป็นกรมธรรม์ในการคุ้มครองค่ารักษาพยาบาลระดับศัลยกรรมเลย
ครับ นั่นก็คือดูแลรักษาในระดับศัลยกรรมสูงสุดถึง1 ล้านบาท
ค่ะนอกจากนี้นะคะคุ้มครองทรัพย์สินในรถวงเงินอีก 20,000 บาทค่ะ
ถูกโจรกรรมทุบกระจกขโมยกระเป๋าออกไปอย่างนี้คุ้มครองไหม
ค่ะ ก็ได้รับคุ้มครองด้วยเช่นกัน
โอ้โหคุ้มค่าจริงๆที่สำคัญคือรถเสียแล้วครับระหว่างทาง
ค่ะ ก็มี roadside service
รถไปสไลด์ขึ้นมาเลย
ใช่ค่ะนอกจากนี้เนี่ยรถชนต้องเข้าซ่อมที่อู่
ครับ
ก็จะมีรถใช้ระหว่างซ่อมไม่ว่าจะเป็นคุณเป็นฝ่ายถูกหรือฝ่ายผิด
คุ้มค่าจริงๆฮะเพราะฉะนั้นสามารถติดต่อมาได้ที่ฮอตไลน์ของ TQM คือ 1737 หรือคุณจะสแกน QR Code ขึ้นอยู่ตอนนี้เลยนะฮะหรือคุณจะเข้าไปที่เว็บไซต์ของ TQM หรือคุณจะ add ไลน์เข้ามาคุยกันที่ TQM Insurance Broker ที่ผมขึ้นหน้าจอนี้นะฮะวันนี้ขอบคุณพี่ตุ๊กครับผม
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ชุมทางดาวทอง